สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับช่างภาพที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสำหรับคนที่เล่นแบดจัดแข่งแบดก็วันนี้ผมอยู่กับฮอตนะครับ
ครับผม
ร้านกาแฟที่นี่ชื่อว่าร้านเมษานะครับ จริงๆร้านนี้เนี่ยผมมาบ่อยนะครับ มาคุยธุระมาดื่มกาแฟมานั่งเล่นมาคุยเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะคุยกันอยากถามฮอตก่อนว่าปกติทานกาแฟไหม
ปกติทานทุกวันครับช่วงนี้ต้องทุกวัน
ปกติชอบกินกาแฟอะไร
ปกติก็เป็นกาแฟดำเลยครับถ้าตัวไหนแบบว่าต้องการแบบ
แล้ว
fresh หน่อยก็อาจจะเป็นแบบยูสุอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นเลมอนไปงานแทน
ตอนที่ฮอตเริ่มเข้ามาถ่ายภาพเนี่ยตอนนั้นเริ่มเข้ามานานหรือยังเพราะว่าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ย้อนไปประมาณสัก10 ปียังไม่ได้มีช่างภาพที่เข้ามาถ่ายภาพตามก๊วนหรือแม้กระทั่งรายการแข่ง
สมัยนั้นถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วอะครับจริงๆการที่ฮอตเริ่มมาถ่ายภาพเกี่ยวกับ badminton เนี่ยมันเริ่มมาจากที่เดิมทีฮอตเองมีการจัดก๊วน badminton อยู่แล้วแต่มันมี
อืม
conflict บางอย่างตอนนั้นสมัยนั้นแบบก๊วน badminton มันเริ่มแบบมีว่าทำยังไงดีให้มีความสนใจกับก๊วนของเรา มานั่งคิดกันในก๊วนว่า ทำยังไงดีที่จะให้คนมากวนเราเยอะๆเพราะเราก็อยากจะให้เพื่อนๆมาแจมกับเราอย่างสนุกแบบเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆหรือว่ามีคนที่ให้รับความตอบรับที่เยอะขึ้น
ครับ
มานั่งคิดกันก็ตัวฮอตเองเนี่ยฮอตชอบถ่ายภาพอยู่แล้วแล้วก็มีกล้องเล็กๆตัวหนึ่งเป็นกล้อง mirrorless
อืม
ก็แบบเอางี้ไหมงั้นเดี๋ยวทุกวันเนี่ยที่เราจัดเนี่ยตอนนั้นจัดก๊วนวันพุธและวันเสาร์
ครับ
ก็คิดว่าเอ๊ะถ้างั้นลองมาถ่ายภาพไหมลองถ่ายภาพไหมเพราะรู้สึกว่าสมัยนั้นโซเชียลเริ่มมาแล้ว
อืม
Facebook เริ่มได้รับความสนใจละ
จากวันเนี้ยย้อนไปตอนนั้นเนี่ยประมาณสักกี่ปี
10ครับต้อง10ปีขึ้นอยู่แล้วตอนนั้นนะช่วงนั้นฮอตเพิ่งจะเริ่มตีแบดได้ประมาณสัก4-5ปีประมาณนั้น 4-5ปีพอเริ่มถ่ายมาเฮ้ยผลตอบรับดีทุกคนเริ่มแบบเฮ้ย
อืมครับ
พอเราลงในสมัยนั้นอาจจะเป็นลงไปในเพจก็มีคนตอบรับว่าเฮ้ยก๊วนนี้คือก๊วนอะไร
อืม
มาแล้วมีถ่ายภาพทุกวันใช่ไหมที่มีการจัดก๊วนและทุกคนที่ได้ภาพทุกคนมาตีกับเราได้ภาพทุกคน
อืม
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นก็คือพอเขาถ่ายภาพมาเรียบร้อยลงเพจส่งให้กับพี่ๆที่มาตีเงี้ยครับ
อืม ครับ
พี่ๆหลายคนก็อาจจะเป็นทั้งผู้จัด หลายๆคนเป็นผู้จัดก๊วนหลายๆคนเป็นผู้จัดรายการครับแล้วพอเริ่มได้รับตอบรับก็คือปากต่อปากแล้วต่อไปพี่ๆมีการจัดก๊วนมีการจัดรายการก็จะบอกต่อกันว่าลองเอาฮอตไปถ่ายสิ
อืม
สามารถตอนนั้นถ่ายได้ไหมก็น่าจะเป็นจุดนี้มั้งครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่าย badminton มา
คือเอาจริงๆถ้าเป็นตัวผมเองนะเป็นในมุมของคนที่ไปเล่นน่ะคือการได้ มีภาพสวยๆอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาอัพขึ้นโซเชียล Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามเนี่ย เอ้ยมันดีนะ
อืม
ไปตีกวนนี้เหรอเฮ้ยเขามีถ่ายภาพหรือเปล่าบางทีเข้าไปตามดูในเพจเอ๊ะหลังจากตีเสร็จแล้วเขามีการอัพภาพของเราเนี่ยลงไหมพออัพภาพของเราลงไปเสร็จปั๊บเขาก็หยิบภาพเหล่านั้นแหละไปโพสต์ต่อมันก็เลยเป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดิมเดิมก่อนเลยเนะครับคือเขาไม่ได้มีอาชีพในการที่จะเป็นช่างภาพ
อืม
โดยต้องอ้างไปก่อนว่าเดิมทีฮอตอะจบมาด้านเทคนิคสัตวแพทย์เลยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเลย
คือไม่เกี่ยวอะไรกับภาพเลย
ไม่เกี่ยวกับช่างภาพเลยมันเป็นเพียงแค่วิชาเรียนวิชาหนึ่งในสาขาโดยที่ไม่ได้มาแตะตรงอาชีพนี้เลยแต่ตอนนั้นนะไปเริ่มจากจุดตรงนั้นเลยครับว่าทำยังไงแล้วจริงๆเราเขาถามว่าฮอต มีแรงบันดาลใจจากตรงไหนจริงๆน่าจะเป็นเรื่องการวิ่ง
การวิ่ง
เพราะว่าสมัยนั้น การวิ่ง ฮาล์ฟการวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเริ่มมีการถ่ายภาพให้
อ่าใช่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 
ใช่ผมรู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นมันมีเสน่ห์มากเพราะว่าเราไปร่วมกิจกรรมหนึ่งแล้วเราก็มีภาพของเราด้วยมันได้มาลงโซเชียลมันได้มาบอกว่าเราไปร่วมกิจกรรมนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยเอาจุดนั้นมาก็ลองเสนอพี่ๆเขาแล้วก็ได้รับตอบรับที่ดีหลังจากนั้นก็ถามว่าได้รับ มาเป็นอาชีพหรือว่ามารับงานเลยไหมไม่นะครับยังต้องใช้เวลาอีกประมาณ4-5 ปี
ทำไมนานจัง
ตอนแรกด้วยความที่เราจบไม่ตรงสายยังมีความรู้หรือรู้สึกว่ายังมี
อืม
skill ที่เกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพน้อยมาก เราก็เลยรู้สึกว่างั้นระหว่างเนี้ยเราฝึกไปเรื่อยๆเราอาศัยว่ามีทีมไหนหรือกวนไหนที่เราพอจะรู้จักเราไปขอร่วมกวนเขาแล้วบอกเสนอพี่เขาว่าผมมาถ่ายกวนให้ไหมครับอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแต่ว่าการไปถ่ายกวนผมขอใช้รูปหน่อยได้ไหมในการที่ใช้โปรโมท
ครับ
ในตัวผลงานก็เหมือนสะสม port ไปเรื่อยๆจนผ่านมา4-5 ปีเริ่มมาถ่ายจริงจังแต่ตอนนั้นเริ่มจากเล็กๆนะครับเริ่มจากถ่ายกวนรับถ่ายกวนก่อน
อืม
รับถ่ายกวนไปเรื่อยๆ
คือในตอนนั้นที่รับถ่ายกวนเนี่ยตอนนั้นที่เราไปอาสาตอนนั้นมีการแลกเปลี่ยนเป็นอะไร
ขอเป็นติดลายน้ำเราไปหน่อย
อ่า
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีชื่อทุกวันนี้ก็เป็นชื่อเพจว่า Hot Shot ใช่ไหมครับทุกวันนั้นก็อยากจะเป็นแบบเอาเป็นชื่อเฟซเรา
ครับ
ขอแบบเออพี่เอาไปลงแล้วขอให้เครดิตเรานิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในวงการแบดเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันอยู่แล้วไม่ว่าทีมนี้มาพี่กวนจากกวนนี้มากวนนี้ไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นวงแคบๆตอนนั้นจะเป็นวงแคบๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้จริงๆแล้วมีการเวิร์กช็อป พอเริ่มแบบเฮ้ยเราจะออกจากงานนี้แล้วแล้วมาทำตรงนี้จริงจังแล้วมีการเวิร์กช็อปไปเรียนเพิ่มเรียนจาก แอปพลิเคชันบ้างเรียนจากโปรแกรมเรียนจากพี่ๆที่เขาเป็นช่างภาพมืออาชีพจริงๆเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็หลักๆเลยก็คือดูให้เยอะดูอย่างรายการของสมาคมรายการของระดับโลกดูมุมภาพเขาดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาปรับเป็นของเรา จริงๆ ตอนนั้นจะมีข้อจำกัดบางอย่าง ซึ่งพอมันมีเรื่องของบางคน มาการตีแบดก๊วนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดบางอย่างเช่นพี่บางคนเขาก็ไม่ได้สะดวกที่จะให้เราถ่ายภาพขนาดนั้น
เออมี
มีเหมือนกัน
จะมีคน
ดังนั้นเราต้องมีการพูดคุยก่อนว่าทุกครั้งที่ผมถ่ายก๊วนไปเนี่ยผมจะมีการส่งภาพ ไปใน inbox ส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช่เหมือนที่ส่งมาให้ผมเนี่ยส่งมาให้ผมประจำ
<laughs> เพราะว่ามันมีปัญหาครับเพราะว่าบางทีอ่ะจากเริ่ม วันหนึ่งถ่ายมา300รูปคัดแล้ว300รูป
ครับ
เริ่มถ่ายไปเรื่อยๆเริ่มเป็น600 700เป็นพันรูปการจะหารูประดับเป็นพันโดยที่ไม่ได้มีอะไรระบุเงี้ยครับมันหายาก
อืม
มันก็เลยมันคิดว่าถ้าเราเลือกภาพของพี่เขาส่งไปส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตพี่เขาว่าพี่ครับผมขออนุญาตใช้รูปลงโปรโมทได้ไหมครับมันก็เป็นการพูดคุยกันไปขออนุญาตในตัวแล้วก็หลังจาก ส่งไปเรียบร้อยมันก็เหมือนเป็นการที่พี่เขาก็จะหารูปได้ง่ายขึ้นอ่ะอย่างส่งไปให้โค้ชใหม่โค้ชใหม่ก็จะหารูปได้ง่ายขึ้นเพราะบางทีการหารูปภายในเป็นพันรูปอ่ะมันเสียเวลามากๆแล้วก็จะหายากและอย่างหนึ่งการส่งไปเนี่ยครับคุณภาพของมันก็จะได้เยอะขึ้นดีขึ้นบางคนเนี่ยไป
อืม อืม
save มาจากแอปพลิเคชันบางอย่าง มันจะไม่ชัดอย่างที่ผมส่งไปอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวเป็นเรียกว่าเป็นการ
อ๋อ
PR อ้อมๆเป็นการ tie-in ตัวเองไปในตัว
ซอฟต์พาวเวอร์
<laughs> หลังจากจุดนั้นแหละครับก็จนทุกวันนี้ ก็ได้มาตั้งหลักเป็นทำเพจจริงจังทุกวันนี้ถามว่ารับเต็มตัวไหมก็ต้องพูดเต็มปากว่าก็เป็นช่างภาพ 100% เต็มตัว
ตอนนี้ที่รับงานถ่ายภาพเนี่ยตอนนี้รับงานถ่ายภาพอะไรบ้าง
ผมนิยามตัวเองว่าผมเป็นช่างภาพจับฉ่ายแล้วกัน
อืม
เพราะว่าจะไม่ได้เป็น special ด้านใดด้านหนึ่งรับหมดเลย งานอีเวนต์งานบวงสรวงงานทำบุญงานกีฬา งาน portrait ต่างๆรับหมดเลยครับรับปริญญาทำบุญวันเกิดปาร์ตี้รับหมดเลย
ทีนี้ผมอยากถามว่า คือในแต่ละงานเนี่ยความท้าทายในการถ่ายภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก
ใช่
แต่สิ่งที่จะถามก็คือการถ่ายภาพนักกีฬาให้ดูแล้วมันออกมาน่าสนใจอะตรงเนี้ยมีความยากยังไง
สำหรับฮอตเองฮอตมองว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของ badminton มันคือเรื่องของ movement และความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน
อืม
อย่างตอนเริ่มตอนแรกๆเลยครับเริ่มถ่ายเราอาจจะมี skill ไม่มากเราอาจจะเริ่มถ่ายแค่ ยืนเสิร์ฟ ท่า basic ต่างๆให้มันแบบทุกคนเหมือนแบบมีท่าเหมือนกันแต่มันก็เริ่มแบบอ่ะพอเราตอนนั้นอย่างที่ย้อนไปว่าเราถ่ายทุกวัน ทุกคนที่มาตีก็จะได้ภาพคล้ายๆกันเหมือนกันทุกวัน
อืม
มันเริ่มมีความแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจละมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันดูมีความ น่าสนใจแล้วก็คนที่ได้รูปมาแต่ละอาทิตย์เขาจะไม่เบื่อ ก็เริ่มมาแบบอ่ะทุกคนมาตีกับเราเราเริ่มสังเกตดูแต่ละคนด้วยความที่เราตีแบดด้วยมั้งครับ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยแต่ละคนจะมีลูกเอกลักษณ์บางอย่างที่แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นเรื่องท่าบางคนอาจจะเป็นแบบสาย
อืม
entertain บางคนอาจจะเป็นสาย take ตบ บางคนอาจจะเป็นสาย ตั้งรับเหนียวเหนียวท่าสวยๆก็เริ่มจับ movement ให้มากขึ้นพอเริ่มจับ movement ได้ อันที่สองที่เริ่มไปก็จะเป็นเรื่องของ story บางทีในสนามที่การตีกันเนี้ยครับ
ครับ
มันจะมี story เล็กๆบางอย่างที่เราบางทีเราอาจจะมองและผ่านไปไม่ค่อยได้เห็นการจับภาพอย่างเช่นหลังตีเขามีการยกมือขอโทษหรือว่ามีการพูดคุยกันมีการดีลกันมีการแก้เกมกันมีการบางทีล้มระหว่างล้มมีการบาดเจ็บมีการดึงมือกันขึ้นมามันเป็น
อืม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 
story บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นเสน่ห์ของกีฬาประเภทนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นรูปภาพประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยืนเสิร์ฟ
ครับ
ใช่ไหมครับจะเป็นการแบบ acting pose ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่าอันนี้แหละคือเสน่ห์แล้วก็คือสิ่งที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นจนทุกวันนี้ ก็ยังพยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีให้ในรายการแข่งเนี่ย มันได้ภาพแล้วมันมีความน่าสนใจก็เลยเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในสนามไม่ว่าจะเป็นคนที่มาร่วมเชียร์ผู้ติดตามกรรมการผู้จัดทุกคนควรจะต้องมีรูปเพราะเขาอยู่ในงานเพราะบางทีเราอาจจะ
ครับ อืม
มองข้ามไปเราก็จะจับแค่แบบภาพนักกีฬาอะไรเงี้ยครับหลังๆนี้ก็คือมันมีเรื่องราวทั้งในสนามและนอกสนามดังนั้นเราลองกวาดสายตาระหว่างการเล่นเกมว่าในระหว่างที่เกมมันดำเนินไปเนี่ย story มันเป็นยังไงข้างสนามเขาเชียร์เป็นยังไงผมว่ามันเป็นเสน่ห์ดังนั้นผมก็เลยแบบเพิ่มเติมมาทำให้มันดูน่าสนใจขึ้น
อย่างนี้เวลาเราถ่ายนักกีฬาเนี่ยเราก็ต้องสังเกตด้วยใช่ไหมว่านักกีฬาคนนี้มี เอกลักษณ์อะไร
ใช่ใช่
นักกีฬาคนนี้ท่าตรงไหนสวย
จริงๆแล้วน่าจะเป็นข้อได้เปรียบตรงที่ว่าพอเราเริ่มถ่ายก๊วนมาสักระยะหนึ่งคนที่แข่งตอนนี้ผมอาจจะอยู่ในวงของแบดเว็บส่วนใหญ่คนที่ลงแข่งแบดเว็บก็จะเป็นคนกลุ่มเดิมๆคนเดิมๆหรือพี่ๆน้องๆที่เรารู้จัก
อืม
จะเริ่มรู้แล้วว่าจำได้โชคดีตัวเองว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่จำคนง่ายจำคนได้แม่นเพราะเราเป็นคนจัดก๊วนด้วยเราจะรู้ว่าคนนี้เอกลักษณ์การตีเป็นยังไง
อืม
สไตล์การตีเป็นยังไงเราก็จะมีจังหวะในการจับภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอทำตรงนี้มามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราจับภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็ พอเอกลักษณ์ของแต่ละคนมันชัดเจน มันก็เลยไปทัดใจของแต่ละคนว่า เนี่ยรูปเนี้ยเราต้องมีบางคนบอกไม่เคยมีรูป take ตบเลย
อืม
เพราะว่ามันแน่นอนว่าคุณไม่เคย take ตบเลย ต้องมีการเอา
อ๋อ
make กันไหมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถึงมันไม่มีภาพ take ตบแต่มันมีภาพบางอย่างที่เป็นสไตล์ที่เราเห็นแล้วว่า เนี่ยคนเนี้ยต้องมีภาพว้าวสำหรับเราอ่ะหนึ่งภาพแล้ว
อันนี้ผมถามง่ายสุดเลย ตอนถ่ายผมเนี่ย เลือกถ่ายผมในช็อตไหน
backhand เลยเป็นโค้ชใหม่ก็คือต้อง backhand เลย backhand กับท่ากับคือท่า basic ไม่ต้องพูดถึงอยู่ละ คือท่า BACKHAND คือเป็น signature ที่แบบอันเนี้ยโค้ชใหม่กับ2ก็คือ เรื่องมันถามว่าสำหรับผมนะผมว่าโค้ชใหม่จะมีความเป็นตัวเองสูงในเรื่องของการเล่นสไตล์การเล่นมีความเหนียวมีความหนักแล้วก็ท่า BACKHAND ที่มันผมว่าสวย ผมว่า ถ้า BACKHAND ที่ผมถ่ายผมจะไม่ค่อยได้จับท่า BACKHAND เพราะว่า ในบางมุมถ้า BACKHAND จะเป็นท่าถ่ายยากเพราะว่าคนที่เข้าไปรวม BACKHAND มันจะหันหลังหันข้าง
อ๋อในมุมที่เรานั่งมันอาจจะไม่
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมุมที่เรานั่งเนี่ยมันจะเป็นมุมที่ เราไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายระหว่างซ้ายขวาดังนั้นบางทีผมไปนั่งถ่ายคอร์ดระหว่างคอร์ด1กับคอร์ด2มันจะหันไม่เหมือนกัน
ครับ
มันจะอยู่ที่มุมแล้วคนที่อยู่ BACKHAND เนี่ยมันจะหันหลังให้เราแต่ของโค้ชใหม่จะมีการแบบ
อ๋อ
ปิดคือจังหวะการบิดเข้ามามองอ่ะมันจะทำให้ภาพมันชัดเจนมากขึ้นมันมีการหันไปเห็นหน้านะไม่ได้หันหลังอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ สไตล์การจังหวะมันจะเป็นจังหวะแบบเหมือนล็อกจังหวะเป๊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 ะแต่บางคนเนี้ยท่าได้ละหน้าไม่ได้ละ
อืม
ผมก็ คิดในมุมตัวเองเลยกันครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะบางคนเขาก็จะ sensitive มากๆว่า เฮ้ยท่ามันสวยนะแต่หน้าเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆ
อ่าอ่าใช่ใช่เออมี
บางทีเราไปลงเงี้ย โดนเมื่อก่อนมีดราม่าเหมือนกันครับบางทีแบบเราไม่ได้สกรีนขนาดนั้นว่า ทำไมหน้าแบบนี้ยังปล่อยมาลงอะไรเงี้ยเราก็จะสกรีนโดยการที่แบบว่าถ้าเป็นตัวเราเองภาพแบบนี้ที่เอาไปลงเราโอเคไหม หน้าแบบนี้เราโอเคไหม
4-5,000 รูปมานั่งเลือกนี่ไม่ใช่งานง่าย
จริงๆ จบหนึ่งงานเนี่ยครับสมัยนี้ถ้าจบหนึ่งงานกับการแข่งแบดเว็บ1วันชัตเตอร์จะอยู่ประมาณสัก 20,000 แล้วรูปก็จะอยู่ประมาณสัก 2,500 ถึง 3,000 ผมก็ต้องมานั่งคัดทีละรูปทีละรูปทีละรูป
คือมันไม่ใช่ว่าเยอะนะคือแม่งโคตรเยอะเลยอันเนี้ยแบบคือเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่าที่ต้องมาคัดทีละรูปเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันเป็นความตั้งใจของผมเองด้วยหนึ่งผมได้สกรีนทุกรูป
คือฮอต ดูเองเลือกเองคัดเองทั้งหมด
ทั้งหมดคนเดียวก็เลยต้องทุกวันนี้ก็เลยต้องบอกเวลาจะทำงานปุ๊บก็จะบอกว่าพี่ครับอาจจะต้องใช้เวลารอสัก 10 ถึง
อืม
14 วันนะผมใช้เวลาในการที่จะเลือกขั้นตอนแต่ละอย่างมันใช้เวลานานอยู่เหมือนกันเนี่ยครับแล้วก็พอมาเลือกสกรีนทีละรูปเนี่ยเราจะเห็น ข้อบางอย่างบางทีแบบโหท่าสวยมากท่าเนี่ยมันสวยมากจริงแต่หน้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะผมจะเก็บไว้ละผมก็จะแยกไว้ละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ลงแต่ว่าก็จะส่งส่วนตัวไปที่เขาเผื่อพี่เขาแบบ มีความสะดวกใจจะไปลงก็แล้วแต่เขาแต่ในส่วนของงานที่เราลงเป็น public เนี่ยเราจะไม่ลงแล้ว
คือเราก็ต้องพยายามคัดสิ่งที่ว่าเออมันโอเคที่สุด
ใช่ครับแล้วการเลือกของเราแต่ละรูปเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งที่ว่าทุกวันนี้เราไม่มีข้อจำแนกอะไรได้เลยว่าการลงไปทีเดียว 2,500 3,000 รูปเนี่ยเราจะไปหารูปตัวเองได้ยังไงมันเยอะมากๆถ้านักกีฬาหนึ่งคนไปเลือกเรา
อืม
3,000 รูปมันเยอะมากๆก็เลยแบบเอาไงดี งั้นเรามาแบ่งตามประเภทมือเลย
ก็ไปยากตัวช่างภาพอีกว่า
ยาก ยากยาก
คือตอนนั้นผมจำได้ผมเคยคือเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook ผมเห็นฮอตโพสต์ว่าไอ้ถ่ายภาพเนี่ยก็ว่ายากแล้วนะครับไอ้สิ่งที่ยากกว่าก็คือมันจะต้องไปนั่งจำว่านักกีฬาคนนี้ลงรุ่นนี้ประเภทนี้อีก
ใช่ นั่นคือตอนนี้ถ้าทุกวันนี้โจทย์ที่ยากคือสำหรับผมนะคือการแยกประเภทมือ เพราะว่าการแยกประเภทมือทุกวันนี้แบดเว็บแยกประเภทมือโดยอ้างอิงโมเดลตามรายการ
อืม
ดังนั้นผมต้องไปอันดับแรกเลยผมได้โจทย์จากผู้จัดมาก่อนผมจะขอผู้จัดก่อนเลยว่าขอรายชื่อก่อน แล้วเรามองสกรีนดูว่าบางทีเราจำไม่ได้หรอกครับว่าคนนี้มืออะไร แต่เราจำเหตุการณ์ในแมตช์ได้ว่าคนเนี้ยเคยตีคู่ฝั่งตรงข้ามเป็นคนเนี้ยแล้วเราพอจะรู้จักคนเนี้ยแล้วชื่อคนเนี้ยคือใครเราก็มาไล่ดู เพราะว่าเราไม่สามารถได้บอกได้เลยว่าผมถ่ายแล้วผมขอแปะไว้ได้ไหมครับว่าคนนี้มืออะไรเงี้ยไม่ได้บอกไม่ได้บางทีอาจจะอ้างอิงเวลาก็ไม่ได้เพราะเวลาการจัดของแต่ละรายการบางทีก็ข้ามกระโดดกันเป็นตามมือ
อ่าอ่าใช่
ความจำล้วนๆ ผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ตอนนี้มันเป็นจุดยากที่สุดเพราะบางทีตอนนี้เริ่มมาเป็น32คู่
อ่า
64เริ่ม
เยอะไปหมด
อาจจะต้องแบบขอความร่วมมือจากผู้จัดช่วยสกรีนอีกทีหนึ่งว่าผมจัด ชื่อถูกไหมให้สกรีนดูอีกทีหนึ่งเพราะบางคนก็แบบหารูปตัวเองไม่เจอเลยในมืออะไรเงี้ยบางทีว่าก็งงๆก็มีเหมือนกัน
คือตอนเนี้ยรายการจัด แข่งแบดเนี่ยที่นิยมเรียกติดปากกันว่าแบดเว็บเนี่ยเยอะมาก
เยอะครับ
ทุกสัปดาห์บางสัปดาห์ก็เสาร์อาทิตย์หลายหลายสัปดาห์ก็มีการจัดชนกันบ้าง
ใช่ครับ
ของฮอตเนี่ยตอนที่รับงานถ่ายภาพ ในการแข่งขันแบดในลักษณะเนี้ยตอนนี้เรารับเยอะไหมกี่รายการที่เรารับอยู่
รับเยอะไหมบางเดือนก็คือ ทุกเสาร์คือแบดเว็บเนี่ยมันจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ บางทีบางเดือนก็คือ ทุกเสาร์อาทิตย์เลย
อืม
ก็มีเหมือนกันแต่ช่วงนี้มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งเพราะว่าผมรับงานอื่นด้วยมันก็จะตรงก็คือใคร
อืม
confirm คิวมาก่อนก็ได้ก่อนหลักๆก็ประมาณเดือนละประมาณ3-4รายการนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วเพราะเราใช้เวลาทำรูปประมาณ10-14วัน แล้วอย่างหนึ่งก็คือถ้ามากกว่านี้แล้วอะ มันมีปัญหากับเรื่องกล้องแหละครับ
อ๋อ
ใช่เพราะว่ากล้องมันทำงานค่อนข้างจะหนักมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วผมใช้เวลาในการถ่ายงานแบตเว็บเนี่ยขั้นต่ำเลยอะประมาณ12ชั่วโมงติดต่อ ถ้าคนในสนามจะเห็นเลยว่าเขาจะไปเริ่มแต่8โมงครึ่งทุกวันนี้มันเริ่มแบบเมื่อก่อนเริ่ม9ทุกวันนี้เริ่ม8
อืม
8โมงครึ่งจนถึงรับรางวัลก็คือประมาณตี ง่ายๆถึง2ทุ่ม หลักหรือมากสุดจริงๆที่เคยทำก็คือประมาณ18-20ชั่วโมงติดต่อไปเลย
นานมากเพราะว่าตอนนั้นยังเคยคิดและเคยคุยกับคนรู้จักว่าแบบคือชมฮอตว่าไงรู้ป่ะว่าคือเป็นช่างภาพที่มาถ่ายภาพงานแข่ง แล้วถ่ายคนเดียว แต่นักกีฬาเนี่ยได้ครบหมดโอเคจำนวนรูปมากน้อยไปว่ากันแต่ครบแน่ๆคือสุดเลยนะเพราะว่ามัน
ต้องเรียกว่า ครบเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์แต่ว่าเวลาเราคุยกับผู้จัดเราจะบอกว่าเราจะการันตีประมาณสัก 95%อ่ะ
ไม่พลาด
ไม่พลาด ถ้าจะพลาดก็ต่อเมื่อบางกรณี อย่างเช่นเขาตีอาจจะแบบเริ่มตีไปแมตช์แรกบางที18สนามทุกนักกีฬาทุกคนลงทีเดียว18สนามแล้วบังเอิญจริงๆว่านักกีฬาลงไปตี2-3ลูกเจ็บแล้วไม่มีการแข่งต่อเนี้ยผมอาจจะหลุด เพราะกว่าจะเราจะวนผมต้องมานั่งคิดแล้วโอ้โหลงที18สนามภายในประมาณตีว่า1แมตช์ประมาณ30นาที
อืม
ทำยังไงให้ภายใน 30 นาทีเนี่ยผมจะเก็บภาพทั้งหมด 72 คน ให้ทัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเก็บให้ทันเมื่อถ้าผมแบบไปนั่งเฉลี่ยแล้วก็คือแบบ สนามละไม่เกิน 2 นาที 1 สนามถ่าย 4 คนอย่างเงี้ยมันก็จะได้ภาพไม่โอเคอยู่แล้ว
อืม
มันก็เหมือนภาพแค่เรายืนถ่าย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  ผมก็เลยต้องมานั่งวางคอนเซปต์ตัวเองว่าโอเคในเมื่อ ถ้าเราจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้คน มาแข่งแล้วเขาโอเค มันก็ควรจะต้องครบทุกคน เพราะเราเองสมมติเราไปเป็นคู่แข่งเนี่ยโอ้โหรายการต้องใหญ่แล้วเราก็เห็นว่าโอ้โหช่างภาพอยู่ต้องตลอดแต่ไม่มีรูปเราเลย เราคงจะเสีย self เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มันคงจะน้อยใจนะ
มองในมุมที่ว่าเราเป็นนักกีฬาเหมือนกันก็เลยคิดว่าเอางี้ดีกว่าถ้างั้นเราก็นั่งยาวเลยแล้วกัน ถ้ามันเป็นไปได้ก็พยายามอยากจะเก็บให้ครบทุกคน
เออ
แต่มากน้อยก็อย่างที่โค้ชว่าแหละครับ ก็มากน้อยก็อย่าว่ากัน
ใช่มันบางทีมันก็ยากอยู่นะ
ใช่บางคนเสียดายจริงๆครับบางคนแบบ ภาพได้เยอะจริง ๆ แต่ว่าเรามาดูแล้วสกรีนแล้วหน้ามันไม่ได้จริง ๆ เราไม่โอเคที่จะลงไปผลงานให้เขาดีกว่าอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างก็เลย
แล้วอะไรคือจุดเด่นเอกลักษณ์ของฮอตเลยอะที่คนมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือฮอตไทย
ถ้าในสำหรับงาน badminton เลยกัน ถ้างาน badminton ผมจะรู้สึกว่าตัวเองจะเด่นในเรื่องของการ candid และ action
อืม
อาจจะเป็นด้วยเอกลักษณ์ส่วนตัวชอบการถ่าย candid โดยที่ อย่างยกตัวอย่างให้เห็น อย่างภาพ นอกสนามอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้สนใจคนกำลังเชียร์หรือว่ากองเชียร์มากเท่าไหร่ เรื่องราวนอกสนามอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ แต่ผมอาจจะมองละ รูปนี้มันเป็นรูปที่แบบว่ารูปที่มันเป็น story บางคนกำลังเชียร์อยู่มี movement อะไรมีการ มี activity อะไรอยู่นอกสนาม กับในสนามที่เป็น action ก็คือ ผมว่าเอกลักษณ์ของผมก็คือ action ของผมค่อนข้างจะชัด take คือ take หยอดวาง ภาพค่อนข้างจะ สังเกตนะครับ รูปของฮอตอะมักจะมีรูปลูกแบดอยู่ในเฟรมเสมอ
อืม
เพราะรู้สึกว่าการตีแบดถ้าสมมุติไม่มีลูกแบดความรู้สึกมันจะต่างเลย ถ้าไม่มีลูกแบดอยู่ในเฟรมมันจะรู้สึกภาพนั้นเป็นการ make ขึ้นมาทันที เหมือนเป็นการจัดท่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้ามันมีลูกแบดอยู่ในเฟรมอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่า action นั้นมันถูกถ่ายโดยขณะนั้นเลย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น เอกลักษณ์กับสไตล์อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความคมชัดแล้วก็โทน
ครับ
ผมจะจัดโทนให้มันเป็นโทนกลางๆ เหมือนไฟสนาม เพราะมันมีหลายคนเหมือนกัน ได้ภาพไปแล้ว คนที่จะไปโพสแต่ละคนน่ะเขาจะมีความสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนน่ะ จะเอาไปแต่งต่อผ่านกี่แอปกี่แอปอันนั้นเราไม่ว่ากัน ก็เลยจะพยายามแต่งภาพให้เป็นโทนกลางๆเอาไว้ก่อน ไม่สว่างไปไม่มืดไปไม่อะไรไม่ art มากเกินไป ยกเว้นว่าผมจะเอามาลงเป็นผลงานตัวเองเนี่ยผมจะต้องมีการแต่งเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
อืม
อันนั้นก็จะเป็นคนเห็นก็จะแบบอ่ะรู้เร็วคนเนี้ยฮอตถ่าย เพราะโทนมันจะคล้ายๆกัน
สุดท้ายอยากให้ฮอตฝากผลงานว่าถ้าคนที่เขาสนใจเนี่ยอยากจะมาทำงานร่วมกับฮอตจะติดตามฮอตได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็จริงๆช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าช่องทางการติดตามผลงานด้วยกัน ก็จะเป็นที่เพจ HotShotPhotography นะครับสามารถ หาใน Facebook ได้เลย แล้วก็ หลักๆเลยถ้าใครอยากจะมาแจมหรือว่ามาตีแบดร่วมสนุกกัน แล้วก็จะมีก๊วนปุ๊บปั๊บครับ ก็จะมีการถ่ายภาพเดือนละ 1-2 ครั้ง เดี๋ยวนี้อาจจะต้องลดลงไปนิดนึงเพราะว่ามันจะไปเบียดกับงานประจำแล้วก็สำหรับคนที่สนใจหรือว่าก๊วนผู้จัด badminton ที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ บางทีก็ ลองไปดูก่อนว่าสไตล์ภาพชอบไหมการจัดก๊วนเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบภาพที่เอาไปใช้ในก๊วนมาคุยกันได้นะครับ ก็ เรียกใช้ได้ตลอด
ถ้าใครได้เป็นเพื่อนใน Facebook ของผมรูปในการแข่งแบดส่วนใหญ่ก็มาจากฮอตนี่แหละครับวันนี้ขอบคุณฮอตมากนะครับที่มาคุยกันครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ